ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ จากคลิปก่อนๆนะคะ ที่จูนไปทำการฉีดปากมานะคะ โอเคปากมันก็สวยขึ้นจริงแหละ แต่ว่าปากเนี่ยแห้งมาก คล้ำมาก แตกมาก และมันก็ยังไม่ฟูอย่างที่คิดด้วยนะคะ จูนเลยต้องใช้ item นี้มาเป็นตัวช่วยบอกเลยมันปังมาก Deesay ลิปรีแพร์เซรั่มช่วยชีวิตจูนไว้ค่ะทุกคนเสกปากฉ่ำปากฟูขึ้นแบบสุดๆ บอกเลยว่า love มาก ไม่ว่าจะไปยิมขับรถแต่งหน้าสามารถทาได้ตลอดทั้งวัน เขาช่วยบำรุงริมฝีปาก ด้วยสารสกัดธรรมชาติระดับ Ecocert มีอะโลเวล่าวิตามิน อี คอลลาเจนบอกเลยจัดเต็มมาก ลิปเขามีเนื้อที่บางเบาสบาย มีสีชมพูเกลี่ยง่าย ทุกคนดูพอทาแล้วเพิ่มความฉ่ำมงให้กับปากเหมือนแบบไปสักปากมาเลยนะคะ ใครปากเหี่ยวปากแห้งปากดำแบบจูนไปตำด่วน แล้วก็ใช้ทุกวันแบบจูนด้วยนะคะ ปากจะได้สีสวยฉ่ำมงแล้วก็หน้าจุ๊บนะจ๊ะ กระซิบบอกนะคะ ตอนนี้ Deesay มีโปร สองหลอด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น คุ้มสุดๆ